เฟส
อะไร
ขี้
โอ้วิ่งโคตรช้าเลยดิ
เปิดไม่ได้โอ้วิ่งไม่ได้ด้วยเฮ้ย
เอา
ลงถังกุญแจ
ทางตัด
ออกไปออกไปออกไปมันจะมีอยู่ห้องหนึ่งไว้เฟส
ไป
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ไม่
ติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเตียง เฮ้ย
อุ้ย
สนใจทีวีเฮ้ยมัน
อะไรนะ
เดี๋ยวเอา
น่าตัด
หาอาวุธไม่เจอว่ะ ไม่เจอเฟสถูกก่อสร้างเอาละพ่นสี
เฮ้ยไม่ใช่ตรงนั้น
อาวุธอ๋อเห็นละ ดีครับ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  เฮ้ย Slender Man
โคตรน่ากลัวค่อยๆเดินกันเลยนะ
โอ้โห เทเลทับบี้เฮีย
เฮ้ย
สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า
อ้าวตรงไหนวะ
เฟสนี่เปล่า
ใช้เครื่องนี้เลยแล้วกัน เคลื่อนย้ายสามมิติ
อุ้ยอุ้ยเฟสเฟสเฟสน่ากลัวอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
เฮ้ยใบอะไรอ่ะ
เฮ้ยเราจะเอาใบนี้ออกไงวะ
ซ้ายขวา
ขวาขวาขวาร้ายซ้ายดีขวาตันไม่รู้ชิดกำแพงไว้ก่อนเฮ้ย
โอ้ขวา
เฟสมียาตรงนู้นมียามีปืน
เฮ้ย อะไร อะไรวะเนี่ย
ไม่เจอเฮอร์ have to be ฝั่งนู้นเฟส
อะไรอะ
ติดอะไรวะกระดาษเฟสมันไม่ใช่กระดาษเป็นปูน
อะไรอะ อ้าว
ดิ
กระดาษเนี่ยเต็มหน้าเลย
มันตีทะลุได้ด้วยเมื่อกี้ ทำไงวะเนี่ยเอ้า กูใส่มัว
เอ๊ะ
ตัวนู้นประตูนู้นป่ะประตูนี้ประตูนี้ประตูประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้โอ้
ประตูไหนกันแน่ เปิด
โหเฟสเฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้เฟสขอเลือดหน่อยเอาไปเปิดประตูนู้นป่ะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ค่อยหายหนวกหูขึ้นมาหน่อย
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเพลงอะไรวะเนี่ยเพลงอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรวะเนี่ยอยู่ตรงในนี้ตรงทางเดินอะเฟสอยู่ไหนก็อยู่ในห้องเนี่ยเนี่ยมีเพลงอะไรไม่รู้ขึ้นมาเนี่ยกูเปิดเพลงอะไรป่าวะก็ไม่นะเฟสอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยว ไม่เป็นของเกม เอ้า
เอาเพลงหายเพลงหายเฉยจึกอย่างนี้สิว่าเฟส
โอ้โหแล้ว เอา ตามตาม
ถึงจะเรียกว่าน่ากลัว
เอ้า
ทำไมเมื่อกี้นำหน้ากูวะเนี่ยเมื่อกี้มึงแซงหน้ากู เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยตู้ผีเอ้ยต้องไปเปิดปะ
Slender Man เฟสปืนไม่มีปืนปืนลูกหมดปืนลูกหมดแล้ว
อ่า ย้อมย้อมตามใกล้มัน
เฮ้ยกูเดินไม่ได้เฮ้ย ตัว warp ทางนั้นทางนั้นทางนั้นเดินไปเดินไปกูกูเริ่มหลอนมึงแทนแล้วเนี่ย
ทางเดิมปะเนี่ย
เอา เดี๋ยวทางเดิมปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยบ้ากามเอ้ยโอ้มึงแบบเที่ยว warp มาหน้ากูรัวๆเลยเฟส เอามองหน้ากูด้วยนะไม่รู้วิ่งไปเลยเฟสเฮ้ยถูกอยู่ถูกอยู่อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยแฮกเกอร์ไอเซอร์ไบจาน
ผมเล่นคอมไหม
อะไรวะเนี่ยฟ้าฟ้าได้อะไรมาก็รู้ฟ้าฟ้าเอ้ามาดิมาดิมาดิ
อุ้ย
กูไม่น่าเหยียบบนกระดาษเลยแต่จะสั่งสอนให้รู้ว่าใครคืองูเหลือสีแดงอะดิเหลือเหลือเหลือจิ้มตาสีแดงโอ้โหมึงก็เอาเล่นสกุลหลอนเลยเออนั่นแหละนั่นแหละเฟส
กลับกลับ
อือหือ
ครับ
โอ้อะไรวะเนี่ยใครเนี่ยฮะ I am a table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 
เชี่ย ห้องอะไร
I am a table เอ้า จบแล้วเหรอ
เอ้า
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย อ๋อ
อะไรเนี่ยมึงให้กูมา I am a table.